คลิปนี้ก็ยังจะเป็นเรื่องของการวาดลายผ้าอยู่นะคะ ลายนี้จะเป็นลายแม่วัวนะคะ อันดับแรกเลยก็คือสร้างกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็วาดรูปทรงอิสระนะคะ โดยใช้ปากกา marker สีดำนะคะ แต้มไปตามจุดต่างๆในกรอบนั้นนะคะ เราก็ให้มีลักษณะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ กระจายไปให้ทั่วทั้งกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ลายนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ปากกาปิกมานะคะ ตัดขอบนะคะทำให้ลวดลายเนี่ยเด่นขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลายนี้ ต่อไปก็ยังเป็นลายเสืออยู่นะคะ นี่เราก็จะเป็นเสืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราก็วาดกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นเราก็วาดลวดลายนะคะ เราจะให้อยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ เราก็จัดวางตำแหน่งให้สวยงามนะคะ ก็ต้องมีทั้งที่เป็นจุดเล็กจุดใหญ่นะคะ สลับกันไปนะคะ เมื่อเราวาดลวดลายเต็มกรอบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ปากกา marker สีฟ้านะคะ ระบายเป็นสีพื้นนะคะ ให้ทั่วเลยทั้งกรอบนะคะ โดยที่เว้นตรงลวดลายเอาไว้นะคะ ในส่วนที่เป็นลวดลายนะคะ เราจะใช้ marker สีดำนะคะ แต้มลงไปให้เต็มทุกจุดเลยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าในจุดที่เป็นลวดลายนั้นนะคะ สามารถที่จะเพิ่มขนาดได้ เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามค่ะ ก็แต้มให้ทั่วทั้งจุดทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อเราวาดลวดลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ปากกาปิกมานะคะ แต้มตามจุดเป็นจุดๆนะคะ ตามพื้นสีฟ้านะคะ แต้มให้ทั่วเลย เพื่อที่จะเป็นลวดลายที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ลวดลายนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้ลายที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ